Xiaomi 13 Pro สมาร์ทโฟนเรือธงสุดครบเครื่องที่ตอบโจทย์ทุกซีนด้วยกล้อง Leica มาพร้อมกับเทคโนโลยี Xiaomi Image Brain 2.0 สุดยอดอัลกอริทึม Xiaomi 13 Series นะคะ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเขาก็เปิดออกมา 2 รุ่นก็คือ Xiaomi 13 แล้วก็ Xiaomi 13 Pro นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะเขาก็พัฒนาในเรื่องของกล้องให้เหนือขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองนะ โดยที่กล้องหลังเนี่ยให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นกล้องระดับโปรเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะคะสำหรับกล้องหลักนั่นเอง ชิปเซตเนี่ยก็ตัวท็อปเลยอย่าง Snapdragon 8 Gen 2 นั่นเองนะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็สวยคมชัดมากๆระดับ 10 บิตเลยนั่นเอง นอกจากนั้นยังรองรับนะคะ การชาร์จเร็วถึง 120 วัตต์อีกด้วย จะน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลย มาดูที่ดีไซน์กันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยว่าในส่วนของ body ตัวเครื่องโดยรอบนี่นะ เห็นครั้งแรกคือดูหรูหรามากๆนะ วัสดุเนี่ยก็คือดูแข็งแรงทนทานมากๆ โดยที่เขาจะเลือกใช้เป็น 3D นะคะ Bio Ceramic นั่นเองนะ ก็จะได้ในเรื่องของความทนทานและก็ความเงางามแบบนี้นั่นเองนะ เรียกได้ว่าส่องหน้าเป็นกระจกได้เลยสำหรับสาวๆนะคะ แต่ว่าความสวยงามความหรูหรานี้เนี่ยก็แลกมากับการที่ถ้าเราจับไปเนี่ยอาจจะเกิดลายนิ้วมือได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันสวยงามมากๆเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็เป็นการออกแบบใหม่นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ถ้ามองถึง detail เนี่ยก็ถือว่าแปลกตานะดูเรียบหรูเลยนั่นเองนะคะ ขอบเครื่องด้านข้างเนี่ยเป็นขอบโค้งนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยตัดตรงหน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบโค้งด้วยนั่นเองนะ โดยที่น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ 229 กรัมนะ ก็มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังจับถือถนัดมืออยู่นะ แล้วก็ในส่วนของสีมีออกมาให้เลือก 2 สีด้วยกันนะคะ ที่ไมค์ถืออยู่เนี่ยจะชื่อว่า Ceramic Black นะคะ และอีกสีจะเป็นสีขาวชื่อว่า Ceramic White นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากในส่วนของหน้าจอก่อนเลย หน้าจอเนี่ยจะมีในส่วนของสแกนลายนิ้วมือนะคะ อยู่ตรงด้านล่างตรงกลางตรงนี้เลยนะ เราสามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าไปได้เลย แล้วในส่วนของหน้าจอด้านบนนะคะ จะเป็นดีไซน์แบบเจาะรูนั่นเองนะ ก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงกึ่งกลาง เหนือขึ้นมาเล็กน้อยก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองนะคะ และถัดมาที่ด้านบนนะ ด้านบนก็จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะคะ มีในส่วนของลำโพงแล้วก็ช่องอินฟราเรดนั่นเองนะ ด้านซ้ายของตัวเครื่องไม่มีปุ่มการใช้งานใดๆเลยนะคะ จะเรียบไปแบบนี้เลย ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงกับปุ่ม power นั่นเอง ด้านล่างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยช่องใส่ซิม สามารถใส่นาโนซิมได้ 2 ช่องนั่นเองนะ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C เป็นไมโครโฟน แล้วก็ในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านหลังเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโมดูลกล้องโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งเขาเรียกดีไซน์นี้ว่า floating lens นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนนะทำให้เราถ่ายภาพเนี่ยได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวด้วยกันเลยมาพร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยค่ะ มาพูดถึงสเปคของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ระดับตัวท็อปขนาดนี้นะ ชิปเซ็ตก็ต้องเป็น Snapdragon 8 Gen 2 นั่นเองนะคะ ในส่วนของระบบปฏิบัติการจะใช้เป็น MIUI 14 บนพื้นฐานของ Android 13 นะ ในส่วนของแรมให้มาถึง 12 กิกเลยนะคะ แล้วก็เป็นแรมประเภท LPDDR5X นั่นเองนะคะ ในส่วนของ ROM ให้มาที่ 512 กิกนะ เป็นแบบ UFS 4.0 อีกด้วย แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,820 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ Hyper Charge นั่นเองนะ สามารถชาร์จเต็ม 100% ในระยะเวลาแค่ 19 นาทีเท่านั้น ถือว่าไวมากๆเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องการรับชมคอนเทนต์ต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบดูซีรีส์ชอบเสพคอนเทนต์ต่างๆนะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย เพราะว่าหน้าจอเนี่ยคมชัดระดับ WQHD Plus AMOLED เลยนะ ภาพสวยมาก ระดับความลึกสีก็มากถึง 10 บิตเลยนะ เพราะฉะนั้นการรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยคือได้อรรถรสสุดๆ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องของเสียงก็ไม่แพ้กันเลย เพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยก็มีการรองรับนะคะ Dolby Atmos อีกด้วยนะ ทำให้ได้ feel ของเสียงที่มันรับกับภาพมากๆเลยนะคะ การรับชมดูซีรีส์เนี่ยถือว่าอินสุดๆ
แต่เราคงต้องทำใจ เธอมีเขาอยู่ก็รู้ดี
มาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะ จากการทดสอบนะ ขอพูดถึงตัวแรกเลยอย่างเกม Genshin Impact นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยใครๆก็รู้นะคะว่ากินสเปคเครื่องสูงมากๆ แต่บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยสามารถปรับแบบสูงสุดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ยังสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนะ เพราะว่าเขาจัดมาเต็มจริงๆ หรือแม้แต่จะเป็นเกมอย่าง PUBG นะคะ ก็สามารถปรับภาพได้สูงสุดเป็นแบบ Ultra HD อีกด้วย เรียกได้ว่าปรับเกมเนี่ยสูงสุดได้ทุกเกมเลยเล่นได้แบบลื่นๆเลย ส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยพัฒนามาได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จากรุ่นก่อนนะ การจัดการเรื่องความร้อนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะ ก็คือมีโอกาสน้อยมากที่แบบเวลาเราเล่นหนักๆอาจจะมีบ้างที่เครื่องร้อนจัดๆนะ แต่ก็ถือว่ากระตุกน้อยมากนะคะ ก็จัดการระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาพูดถึงไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือกล้องนั่นเองนะ โดยที่ขอพูดถึงกล้องหลังก่อนเลย กล้องหลังเนี่ยจัดเต็มมากๆให้มาถึง 3 เลนส์ด้วยกันเลยนะคะ โดยแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จัดเต็มในเรื่องของความละเอียดให้มาเท่ากันเลยที่ 50 ล้านพิกเซลนั่นเองนะ แต่จะมาแตกต่างกันในเรื่องของความยาวโฟกัสนั่นเองนะคะ โดยที่เลนส์ตัวแรกนะคะ ขอพูดถึง Ultra Wide ก่อนเลย ตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะให้ความยาวโฟกัสอยู่ที่ 14 มิลนะ แล้วก็เลนส์ Wide นะคะ ความยาวโฟกัสอยู่ที่ 23 มิล สุดท้ายเป็น telephoto ความยาวโฟกัสอยู่ที่ 75 มิลนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของกล้องหลักเนี่ยใช้เซ็นเซอร์เป็น IMX 989 นั่นเองนะ แล้วเขาก็จะมีขนาดเลนส์ถึง 1 นิ้วเลย ได้ช่วง dynamic นะคะ แล้วก็สามารถความสามารถในการรับแสงของภาพของเขาเนี่ยคือยอดเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะในเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยเขายังมีสไตล์การถ่ายภาพที่โดดเด่นให้ถึง 2 แบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Leica Authentic นะคะกับ Leica Vibrant นั่นเองนะ ซึ่งทั้ง2อันนี้เนี่ยก็ถ่ายออกมานะคะ จะได้ feel เหมือนกับการถ่ายภาพของ Leica จริงๆเลยได้ภาพที่สวยงามคมชัดมากๆนะคะ การถ่ายภาพที่สมจริงในพื้นที่ที่สว่างและมืดเนี่ยทำออกมาได้ดี มากๆเลยนั่นเองนะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการปรับปรุง UI ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มีการใช้ลายน้ำแบบใหม่นะคะ ซึ่งเท่มากๆเลยนะ ในส่วนของลายน้ำเองเนี่ย ก็จะบอกทั้งชื่อรุ่นนะคะ บอกเลนส์ต่างๆ Speed ISO บอกแบบละเอียดมาให้หมดเลย นอกจากนั้นนะ อีกหนึ่งจุดที่ชอบมากๆเลยคือเสียงชัตเตอร์นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเพราะมากๆเลย เป็นเสียงแบบ Leica นั่นเอง เดี๋ยวลองฟังกัน เห็นไหมเสียงชัตเตอร์คือดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้ และยังไม่พอนะคะ เขาก็ยังเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ของ Leica เข้ามาให้อีกด้วย ให้เราสามารถเลือกใช้งานกันได้เลยนะ นี่ มาพูดถึงกล้องหน้ากันบ้างสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมามากถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากล้องหน้าเนี่ยจากการที่มายทดสอบนะคะ สีตรงมากๆนะ ในส่วนของสีการถ่ายภาพเขาตรงเป๊ะเหมือนตาเห็นเลย แล้วก็ให้ skin tone ต่างๆที่สวยงามเลย มีการปรับ beauty ได้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นสายเซลฟี่นะต้องถูกใจแน่ๆเลย คือมันสวยมากจริงๆสำหรับกล้องนะคะ มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ Xiaomi 13 Pro เครื่องนี้นะต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะคะ แล้วมันจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับใครก็บอกเลยว่าเหมาะได้กับทุกคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนตัวท็อปที่แบบท็อปสุดจริงๆท็อปสุดในทุกๆด้านเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดใครนะคะ ชอบถ่ายภาพเนี่ยอันนี้ยิ่งเหมาะสุดๆเลยเพราะไม่ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณชอบถ่ายภาพคุณจะสนุกมากๆเลยกับการใช้กล้องเครื่องนี้นะ ได้ feel ภาพที่เป็นเหมือนกับภาพของ Leica ระยะซูมระยะเลนส์ต่างๆ คือดีไปหมดเลย แล้วก็โทนสีของภาพที่ได้ออกมา คือมันสวยมากจริงๆนะ แม้จะถ่ายคนถ่าย portrait เซลฟี่อะไรเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์หมดเลยในเรื่องของการถ่ายภาพ รวมถึงใครเป็นสายเล่นเกมรับชมคอนเทนต์นะ มันก็คือตอบโจทย์ท็อปสุดแล้วจริงๆในทุกด้านเลย เรียกได้ว่าไม่มีด้านไหนที่พลาดไปเลย เพราะว่าชิปเซ็ตเนี่ยก็เป็น Snapdragon 8 Gen 2 ตัวท็อป หน้าจอก็ท็อปเลยนะคะ ความคมชัดระดับ WQHD Plus ด้วยนะ ให้ panel เป็นแบบ E6 AMOLED เรียกได้ว่าอะไรที่ท็อปสุดในตอนนี้เขายัดใส่มาให้หมดเลยในเครื่องนี้นั่นเองนะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนั่นเอง แต่ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะต้องรอรับชมกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ เพราะว่าณวันที่อัดตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดตัวนั่นเอง เราก็เลยยังไม่ทราบราคา แต่เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมองหาสมาร์ทโฟนตัวท็อปนะ ตัวนี้คือน่าสนใจแบบสุดๆเลย และดีไซน์ก็สวยงามอีกด้วยนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดกันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย